อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคผมวันนี้จะกับเกม Anime Fighter Simulator อีกแล้ว อีกแล้วไม่ได้สิเพราะผมเพิ่งทำคลิปแรกนะครับ โอเคก็นะ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเองครับ ประมาณ สองสาม วันที่ผมเนี่ยผมเพิ่งเล่นมาเองนะครับ ก็อาจจะยังไม่มีอะไรดีมากนะครับ อาจจะยังรีวิวอะไรไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ All in One นะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวใช้ Robux สุ่มที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่นับ ถ้าไม่นับเจ้าพวกนี้นะครับ ตัวพวกนี้ไม่นับนะครับ เป็นตัวกาชานะครับที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ พี่ครับทำไมมันถึงดีที่สุดล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะครับ มันก็คือ All for One ในเรื่อง My Hero Academia นั่นแหละนะอ่าอยู่ที่นี่นะครับ อ่ะก่อนเราจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมเนี่ยโดนปิดการมองเห็นนะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะกดก่อนแล้วกัน อ่ะอ่ะขอบคุณมากครับผม กดแล้วเนาะ โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ มีโค้ดมาแจกนะครับ เป็นโค้ดของ youtuber นะครับ แล้วก็โค้ดจากทางเกมนะครับ เดี๋ยวผมไปแจกทีหลังแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับซูเปอร์สตาร์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ นี่นะครับก็คือ All for One นะครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับในการสุ่มระดับ Robux นะครับ นี่ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ย ในตอนที่ลงคลิปนี้ไปเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยดีสุดแล้ว แต่ว่าในอัปเดตวันเสาร์ที่จะมาถึงเนี่ย อ่า ใน ในด่านของเนี่ย Attack on Titan นะครับ อาจจะ อาจจะมีระบบ Robux เหมือนกันนะครับ ก็ตัวอาจจะเก่งขึ้นนะครับ อาจจะเป็น อ่า เบลทูธหรือเปล่า เป็นโปโกะ เป็นพีค เป็นอะไร อ่า ไม่รู้นะครับ ตัวอะไรจะมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ลงคลิปนี้ ณ เวลานี้ที่ทำอยู่เนี่ย คือ all in one all for one เนี่ย ดีสุดแล้วนะครับสำหรับการสุ่มด้วย Robux นะครับ หรือใครมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดย stat ของเขานะครับ อ่ะ stat ของเขาเนี่ย special นี่นะครับ เลเวลหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับอ้อเกือบลืมไปนะครับ คือมันมีโหดกว่านี้อีกนะครับ เป็น all in one แต่ว่าเป็นในส่วนของ shiny นะครับ นี่นะครับ shiny นะครับ จะโหดที่สุดนะครับ เวลหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะครับ ซึ่งผมมีแค่ธรรมดานะครับ ก็ จะหาแบบมันใช้สุ่มครั้งละร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ่ะคือมันค่อนข้างแพงมากอ่ะ มันแพงมากครับอันนี้แพงจริงนะผม ไม่น่าจะหาสุ่มแบบ shiny ได้นะหรือว่าถ้าได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ดวงดีมากเลยนะอืม โอเคครับก็ตอนนี้นะครับตัวละครของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบเก้านะครับตีที่หกแสน นะครับคือตัวผมเพิ่งเล่นนะนะก็เลยเรียกยังไม่ตันนะครับเดี๋ยวตันแล้วเนี่ยเราดูกันอีกที นะครับโอเคก็เราสามารถเช็ค damage ตรงนี้ได้นะครับโดยการกดมาที่ไฟล์นะครับแล้วก็เลือกด่านนะครับเลือกเป็น special นะครับ แล้วก็มาที่ all in one นะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย damage อยู่ที่ห้าสิบห้าล้าน ห้าสิบห้าล้านนะครับก็คือ คือมันดีที่สุด มันดีที่สุดในส่วนของการใช้ Robux ในการสุ่ม อือฮึแต่ ไอ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็น mythic ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นตัว secret เอ่อตัว secret ตัว secret มันมีไหมในนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยได้เลยนะตัว secret เนี่ย เออเดี๋ยวนะ อ่านี่ครับอันนี้คือตัว secret เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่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 อันนี้มัน mythic ธรรมดา ตัว secret เนี่ยมันต้องอยู่ใน special สิเออ นะครับก็อาจจะมี เป็น secret อาจจะโหดกว่านะครับแต่ว่า ผมไม่เคยได้นะแต่ว่าไอ้พวก secret เนี่ยมันสุ่มโดยการใช้เยนนะครับก็คือใช้เงินในเกมนะไม่เกี่ยวกับ Robux นะครับถ้าเกิดเป็น Robux ก็คงเป็น all for one นะครับที่ดีที่สุด นะครับ damage ของเขาเนี่ยถ้าอยู่ shiny จะอยู่ที่เก้าสิบหกล้าน นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกแบบตัวแบบเนี้ยตัวสุ่มแบบตัวไกลๆอะไรพวกเนี้ย ก็อาจมันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับเป็นพวก mythical อะไรโหดกว่าอยู่แล้วนะครับผมพูดถึงในกรณีการใช้ Robux ในการสุ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill เขาดีกว่าว่าเขาใช้อะไรในการโจมตี อ่า มา ไป let's go หนึ่ง สองอ่ะ ตายเลยเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับตัวพวกนี้มันกากไป เดี๋ยวไปตีให้ท่านเกาะแล้วกัน ก็ก่อนที่เขาจะ ulti นะครับเขาจะตีอยู่ประมาณกี่ครั้งผมจำไม่ได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับเขาตีห้าครั้งครับเขาถึงใช้ ulti นะครับ damage ulti อยู่ที่ อ่าประมาณสี่ล้านปะสี่ห้าล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเรียกตันเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับถ้าใครสุ่มได้เนี่ย ผมแนะนำเลยนะว่าเล่นยาวได้เลย นะครับ สมมุติว่าเราแบบเพิ่งเล่นมาแล้วเราสุ่มได้เล่นยาวได้เลย นะครับ จนกว่าเราจะมีตัว Mythical Shiny Legendary Shiny ครับ เราถึงจะเอาตัวนี้ออกนะครับ หรือว่าตัวที่ stat มันดีกว่านะครับ อันนี้คือผมตัวที่แนะนำเลยนะ ถ้าเกิดมีคนได้นะครับ บางทีเนี่ยอาจจะมีคนสุ่มตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็กำลังหาคลิปอยู่ อาจจะกำลังหาคลิปอยู่ว่า เออเนี่ย ตัวมันดีหรือไม่เออตัวมันดีนะครับ ตัวมันค่อนข้างดี เล่นได้ยาวเลย นะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับ skill เขานะครับ ก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ All for one นะครับ แต่ชื่อเป็น All in one เออ เป็นกาแฟเลย <laughs> All in one โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกในส่วนของโค้ด โค้ดกันนะครับ โค้ดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เป็นโค้ด youtuber สี่โค้ดนะครับ แล้วก็โค้ดในเกมเนี่ย แปด โค้ดนะครับ โอเค อันนี้คือโค้ดที่ผมหามานะครับ ไม่รู้ว่านาทีเนี้ย ณ เวลาเนี้ยมันหมดอายุหรือยัง เดี๋ยวผมลอง ลองใส่ดู อ่า already redeem แสดงว่ายังไม่หมดนะครับ ถ้าหมดมันจะขึ้นว่าหมดอายุนะครับ อ่า ยังไม่หมด Night สองร้อย เค อ่า โอเค almost ร้อย เค อ่า อันนี้คือหมดอายุแล้วนะครับ อืม ก็ จะเหลือแค่ เจ็ดนะ จะเหลือแค่เจ็ดโค้ดนะครับ อ่า นี่ หมดแล้วเหรอ ฮะ ปึ๊บ อ่า นี่ใช้ได้ ใช้ได้ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเลยดิ อ่า ใช้ได้ มีประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดที่ยังใช้ได้นะครับ คือถามว่ามันมีอีกไหม อืม คือบางโค้ดมันก็หมดอายุไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อืม ลองอันนี้สิ หมดไปแล้วนะครับ I like train หมดไปแล้ว หมดไปแล้วค่อนข้างเยอะนะสำหรับโค้ด อันนี้เราใช้ไปยังวะ อ๋อ ใช้ไปแล้ว เอ้ย ร้อย เค record ยังเนาะ อันนี้ใช้ได้นะครับ ร้อย เค record เนาะ ก็ไล่ดูกันในคลิปได้เลยนะครับ ว่าโค้ดไหนเนี่ยมันยัง ใช้ได้นะครับ อัปเดต delay เราใช้ไปแล้ว อืม ชิมเมอร์แลนด์ ซูรี่ ห้าร้อย เค ห้าสิบ มิลลิแตงนี้ได้หรือยังได้หรือเปล่า อ่า ใช้ได้นะครับ คือมันมีโค้ดใช้ได้เยอะเลยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ ไล่อีกรอบนะ Epic ร้อยห้าสิบ เค ใช้ได้นะครับ ผมยังไม่ได้ ใส่ไปในตอนแรก หกสิบ เค ซี ซี ยู อันนี้หมดอายุแล้วนะครับ กูนซิตี้ อ่า หมดแล้ว น่าจะไม่มีอะไรที่ใช้ได้แล้ว น่าจะหมดหมดแล้ว ณ เวลานี้นะ แต่เมื่อวานเนี้ย บางโค้ดที่ผมใส่ไปเนี่ย คือมันยังใช้ได้ไง แต่ตอนนี้คือมันหมดไปแล้วครับ อ่า นี้ หมดแล้ว อ่าครบแล้วประมาณนี้นะครับโค้ดที่ใช้ได้ก็ดูเลยนะครับโค้ดใช้ได้มันก็จะขึ้นว่า redeem ไปแล้วนะครับโค้ดไหนใช้ไม่ได้มันก็จะเขียนว่า expire นะครับก็คือหมดอายุไปแล้วนะครับโอเคต่อไปคือโค้ดของ youtuber นะครับมีทั้งหมดสี่โค้ดนะครับ อ่าเริ่มจากอันแรกเลยนะครับอืมนี่นะครับหยุดคลิปดูกันเอาเองเนาะหยุดคลิปแล้วดูกันเอาเองนะครับ นี่นะครับ already redeem ผมใช้ไปแล้วนะครับเป็นโค้ด youtuber สี่โค้ด นี่อ่า แล้วก็ อันนี้ อ่าใช้ได้นะครับอันนี้นี่บางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันมีโค้ด youtuber ด้วย หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมหาไม่เจอนะผมหามาได้แค่นี้เองนะครับอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีโค้ด youtuber มาใช้อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คงต้องรอติดตาม เนาะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของโค้ดเดี๋ยวผมจะทำการ อ่าทิ้ง ทิ้งโค้ดไว้ให้ช่องคอมเมนต์นะครับเฉพาะโค้ด youtuber นะครับส่วนโค้ดไอ้ที่ผมใส่เนี่ยไปลองดูกันเองว่าอันไหนที่คุณยังไม่ได้ใช้หรือว่าหมดอายุแล้วนะครับก็ลองกอดูคลิปกันเองเนาะโอเคผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้